มาวิน อิ่มยัง วันนี้มาวินมาทำอะไรเนี่ย
มาเล่นน้ำ
เล่นน้ำที่ไหนห้วยทับทัน บรรยากาศครับ
ที่ผัดเมื่อบงเต่า ว่านมันอยู่
ลุ่มน้ำห้วยทับทันครับ เรามาทุกวัน มาคลายร้อน มาปิกนิก มือใดอยากกินเก่าปลากะจังพาเก่ามายามอายทีมงานจำรักใต้คมหวานครับพี่น้อง
แนมซึกบักโอกุลาสะบอมาลาส่วนมันลงมากุลาสะบอ
นี่ครับบรรยากาศห้วยบ้านเฮาครับ
หว่า
งานครับ เด็กๆเล่นน้ำครับ น้ำใสไหลเย็น บรรยากาศดีครับ ลมวอยๆพัดวีวีสวีวีวี ต้าหงทำอะไรต้าหง เล่นน้ำเหรอต้าหงอยู่กับใคร อยู่กับพี่มาวินเหรอ
ไม่ถึง ไม่ถึงลูก ไม่ถึงครับ
ให้เราบอกชอบ
นั่นนั่น